คลิปนี้มาดูงาน ทำระเบียง กันตกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ ใส่ราวตัวล่างนะครับ หลังจากเราที่เราวางหมอนรอง ไปแล้วนะครับ ข้างล่างนะครับ ก็จะยกพื้นสูงประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนนะครับ ก็ประมาณไม้ไม้หน้าห้านะครับ ห้านิ้วนะครับ เราก็วางทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ยึดด้วย ตะปูตะปูสองครึ่งหรือตะปูสามก็ได้นะครับ อันนี้ต้องใช้สว่านนำก่อนนะครับ เราก็ สว่านเราก็ใช้เป็นของ ไร้สายนะครับไร้สายของ ยี่ห้อพัมกินนะครับ ตัวนี้ก็มีกระแทกในตัวด้วยนะครับเล็กข้องมือนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ ช่วยเราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ต้องลากสายไฟไปให้เกะกะนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นราวบนนะครับราวบนความสูงของราวก็อยู่ประมาณ เมตรหนึ่งนะครับ รวมจากพื้นไม้แล้วครับ ขึ้นไปถึงหลังของของเราครับ แล้วก็ ตอกด้วยตะปูนะครับ อันนี้เป็นตะปูสามสามเหลียวเลยนะครับ ประมาณสองดอกนะครับ แล้วก็ ทีนี้เราก็เริ่มแบ่งนะครับ แบ่งระยะห้องนะครับ ตอนนี้ก็จะ ตีเต้าเป็นแนว อันนี้ใส่หมอนรอง เพื่อจะยิงไม้ระแนงนะครับ ตัวนี้ก็เบิ้ลเข้าอีกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เราจะไม่แปะด้านหน้าด้านข้างของเรานะครับ เราก็จะจะฝังเข้าไปด้านใน